มั่งเลยกันเป็นโนราอย่าไม่ว่า
เออ
แต่ในป้อมตั้งเจิดกับตั้งเล็บไป
อืม
นั่งอยู่ปะเนี่ย
เดี๋ยวว่าเห็นไหมตีโบกรถตีสนามบิน ตำรวจไปได้ไปยืนโบกรถเนี่ย
ตำรวจสาวล่ะตำรวจสาว
เออ ก็บอกที่น่ะปินก็ว่าเชื่อไม่ติงแถวใจทำไมร้อยแล้วเออ
ใช่เครื่องโนราปะนี่ไปครับกันตาเรากับแม่ไม่จะไปปักพร
เออไปว่าเรา
สามคนเออ
เราว่ากรอนนั่งเร็วเล็กเดียวก็จะมา
กับตำรวจกับตำรวจ จ้างมาเร็วเร็ว คนซ่องคำ เอาซ่องคำซ่องคำซ่องคำ
งอคนละซ่องคำก็นำร้อนสิ
เอาเดียว ขี้โจจัง
ก็ให้ช่วยก็เราตำรวจ
เออช่วย
ช่วยไล่ลาวจำรวจนะ
ตำรวจน้อย
แต่จริงตำรวจต้องช่วยกู
จะให้ตำรวจต้องช่วยเหลือประชาชนไม่ใช่ประชาชนไปช่วยเหลือตำรวจ กลับไปวันไม่ได้ค่ะออกจากตำรวจเนี่ยมาเป็นประชาชนเสีย
เออ
เอามา
เป็นอสมแทนกูนี่กูไปเป็นตำรวจเอง
แล้วลูกคู่คอยรับเรามาครับกลอนสี
ว่าลูกกูคอยรับแล้วเราจะขับกลอนสี
แล้วเพราะมันเหลือเวลาแล้วอีก4-5 นาที
อบรอเหลือเวลาอีก4-5 นาที
มาลาน้องลาพี่วันนี้ลาไป
โอลาน้องลาพี่ในวันนี้ลาไป
โอกาสดีปีหน้าช่างคอยเข้ามาไหม
โอกาสดีปีหน้าช่างคอยเข้ามาไหม
เราขานาเมลาไม่จะตั้งใจขอลา
โอลาไม่จะตั้งใจขอลา
ลาน้องลาพี่วันนี้เมนา
ลาน้องลาพี่นะวันนี้เมนา
ลายายลายา พี่บาว วงซาลาเปย
โอลายายลายานี่วงซาลาเปย
ต่อเดียวเวลาพิเศษช่วงวันใจไม่ชมเกลียงเดชโดราย
วันใจวิเศษชมเกลียงเดชโนราย
เป็นโนราไม่ไกลโดจากปัตตาลุง
โอ้ไม่ไกล จากปัตตาลุง
พี่เบาลอยจังใจไม้พี่เบาเอาตังหยัดตุงกัน
โอละนองเอาตังหยัดทุ่ง
เรามารำบำรุงและเพื่อจะรุ่งสิ้นเทย
โอ้บำรุงนะเพื่อพยุงสิ้นเทย
แล้วเก็บมงเก็บทับโนราไม่แม่ เราลากลับหาดใหญ่
เลยเก็บบงเก็บทับนี่ลากลับหาดใหญ่
ใจและมิตรใหม่ที่มา
โอ้ขอบอกขอบใจนะมิตรใหม่ที่มา
ให้พี่น้องสุขสันต์และพี่ช้าง และพบความหรรษา
และสุขสันต์ สุขสันต์ด้วยความหรรษา
อวยพรมารดาให้แม่พาสุขใจ
อวยพรมารดาให้แม่พาสุขใจ
ให้คุณแม่โชคดี รอดไปถึงปีใหม่
ปีใหม่ และน้องไปรอดถึงปีใหม่
ไม่ว่ากิจการสิ่งใดให้สมใจปรารถนา
ขอสิ่งใดให้
สมใจปรารถนา
สมเด็จเจ้าพระโคจงมาช่วยรักษา
สมเด็จเจ้าพระโคจงมา
ช่วยรักษา
แล้วให้ครูหมอโนรามาปกป้องคุ้มภัย
โอ้ละน้องนะปก
ป้องคุ้มภัย
และลูกสูนดินสิ่ว เราอย่าเที่ยวปลิวไส
ว่าลูกสูนดินสิ่วก็อย่าเที่ยวปลิวไส
กราบขอบคุณท่านที่นั่งให้กำลังใจแล้วชมรายการต่อไป แล้วให้มิตรใหม่โปรดรอคอย แล้วชมรายการต่อไป ให้มิตรใหม่จงรอคอย อาเมย เอาละครับพี่น้องครับ พวกเราในนามคณะของคุณแม่ละมัยศิลป์ ตรงไหนไม่สุภาพหยาบคาย กราบลงแทบเท้าประทานอภัยนะครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็กลับมาสายตากันแล้ว สุขสดชื่นสมหวัง มอบเป็นของพี่น้องทุกท่าน ลากันไปก่อน สวัสดีครับ